ครับ สวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เทลรันเนอร์ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับอะไร เป็นไม่ใช่ครับ เป็นเกี่ยวกับระบบใหม่ให้กับเพื่อนในเฟซ ที่ยังไม่รู้ หรือคนที่ไม่เคยเล่น หรือ อยากเล่น หรือว่าเล่นแล้วแต่ ไม่ได้เล่นนาน ผมจะมาบอกวิธี ผมจะมาบอกขั้นพื้นฐานและระบบใหม่ หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เพื่อนไม่รู้กันนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งเกม ActiveX การดาวน์โหลด ตัวเกม เดี๋ยวคลิปหน้าผมทำให้ดูครับ ผมจะสอนระบบพื้นฐานก่อนนะครับ อย่างแรกครับ คุณเข้ามาในหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็จะเห็น ระบบ จะเห็นห้องเห็น Easy Mode L อะไรพวกนี้ครับ อันนี้คือลูกเจี๊ยบเท่านั้นครับ สูงกว่านั้นจะไม่ได้แล้วครับ ถ้าคุณสูงกว่าลูกเจี๊ยบคุณเข้าไม่ได้ครับ ครับ ผมจะสอนระบบนะครับ นี่คือระบบร้านค้านะครับ อยากให้ดูตัว โทษทีนะครับ อยากให้ดูตัวครับ โอเคครับ จริงๆคุณนี่คงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรจะสนใจครับ ก็คือนี่คือระบบร้านค้านะครับ ก็เป็น คือนี่ก็จะมีเป็นคือตัง นี่คือการใช้ตังในเกมก็คือ TR ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้คือตังแคชคือตังที่เอาไว้ เหมือนคุณซื้อ TOT ใช่ไหมครับ สมมุติคุณบอกว่าพี่ครับขอ TOT 100ครับ คุณก็เติมมา คุณก็จะได้ตังแคชแบบนี้ คุณต้องเติมเท่านั้นนะครับ ซื้อในเกมไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นของแคชอย่างเช่น สัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย ของเป็นแคชอย่างเงี้ย คุณต้องเติมซื้อเอา ยกเว้นตรงนี้ตัวเดียวครับ ที่คุณสามารถใช้ TR ซื้อได้ ก็เนี่ยครับ มีมือ มีหลัง มีหน้า มีศีรษะ มีเสื้อ มีรองเท้ากางเกง แล้วก็อื่นๆก็คือท่าเต้น ดูอย่างนี้ครับ เนี่ย ก็อะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ อันนี้ก็เป็นท่า นี่ก็ท่า ได้เลยครับ ถ้าสมัครได้เรียบร้อยแล้ว ลองเข้าดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครใหม่ๆครับ โอเคครับ เรามาดูระบบห้องส่วนตัวนะครับ เนี่ยห้องส่วนตัวก็ เหมือนเดิมครับ มีอย่างนี้ อย่างนี้ มีทรงผม มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เยอะแยะนะครับ ก็เหมือนกับร้านค้าแหละครับ แต่เป็นห้องเก็บของของเราเองนะครับ เรามาดูที่ภารกิจด้านล่างตรงนี้นะครับ ภารกิจด้านล่างตรงนี้ก็มีภารกิจระดับเจี๊ยบ ก็คือมีทั้งหมด7ภารกิจ ภารกิจระดับเทพมี9ภารกิจ ภารกิจระดับบอส เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ ภารกิจระดับลูกเจี๊ยบคือ เมื่อคุณยังเล่นไม่ค่อยเก่ง หรือว่าเล่นเก่งแต่เล่นไปแล้วแต่ไม่ค่อยคล่อง คุณมาลองฝึกนี่ก่อนนะครับ แล้วคุณจะรับไอเทมฟรีไปเลยนะครับ ผมไม่รู้กันว่ากี่วัน แต่คุณสามารถรับไอเทมฟรีได้ถ้าคุณเล่นแต่ละด่านครบแล้ว รับได้ครั้งเดียวนะครับ ถ้ามาเล่นใหม่ก็รับไม่ได้แล้ว ภารกิจระดับเทพนี่คือเล่น คือนี่ครับ เฮลเนี่ยครับ เขาบอกว่าต้องผ่านภารกิจระดับเฮล แล้วก็ ยศมีถุงเท้าแดงขึ้น ก็คือถ้าคุณต้องเข้า ถ้าคุณอยากเล่นโหมดนี้ คุณต้องเข้าภารกิจและทำภารกิจครบทุกอัน ถึงคุณจะเข้าได้ ภารกิจบอส ต่อไปนะครับ ภารกิจบอส เป็นภารกิจให้เหมือนกับว่า ฝึกความแข็งแกร่ง และคุณ ถ้าสมมุติว่าคุณทำเสร็จแล้ว คุณก็ได้ตาอันนี้นะครับ แต่ผมยังทำไม่เสร็จเกินไม่ได้นะครับ เนี่ยภารกิจบอส โอเคครับ ต่อไปครับ ภารกิจแข่งสัตว์ เป็นคล้ายๆกับว่ามีเนี่ยครับ มีโหมดแข่ง ไม่ใช่ครับ นี่ครับ โหมดแข่งสัตว์อันเนี้ยนะครับ โหมดแข่งสัตว์ก็คือ เนี่ยครับ ก็มีสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย เริ่มต้นมานี่คือไอเทมถาวรของเราจะเป็นลูกไก่นะครับ อ้วนกลมครับ ผมมีพ่อวัวตัวรักกับเสือแต่ตายแล้วครับ ก็อันนี้ก็เข้าเล่นได้เสมอครับ ภารกิจ ตรงนี้เข้าเล่นได้อย่างเดียวครับ ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำตาหรือทำภารกิจอะไรครับ แต่ที่ทำเพื่อได้ตาเนี่ยครับ ก็จะมีตาภารกิจมาสเตอร์ กับ ภารกิจแข่งสัตว์ธรรมดานะครับ โอเคครับ แล้วมี อ๋อครับ นี่คือร้านผสมไอเทมนะครับ เป็นร้าน ผสมไอเทมที่สามารถใช้ TR แล้วก็ cash ได้ คือเนี่ยครับ ถ้าคุณไม่อยากเสีย cash คุณก็ต้อง มี TR พอเพียงกับมัน แล้วก็คุณต้องเก็บการ์ดให้ครบด้วย ถึงคุณจะได้ครบ ส่วนบางอันอย่างเงี้ย คุณอยากได้นี่ใช่ไหม เขาบอกว่าต้องการผงไฟดำในตำนาน ผงไฟดำในตำนานได้หาจากไหนครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังครับ อันนี้มีดำหาได้ที่ไหน เดี๋ยวอธิบายทีหลังครับ จะบอกว่า พี่ แล้วมันมีคนมาถาม ผมว่า เล่นเทลนี่ยศอะไรแล้ว เก่งหรือเปล่า มีของครบ มีของเยอะไหม อยากเล่นมั่ง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ไม่สนใจนะครับ ตลกชิบหายเลยเหี้ย ก็ ส่วน มี ถามว่ามีของใหม่มาไหม ก็ มีเหมือนกันนะครับ ก่อนนะอะไรของใหม่วะ อ๋อใช่ครับยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีครับ มีแต่เนี่ยครับ เนี่ยครับ มีของมาใหม่ครับก็คือเนี่ยครับของมาใหม่ เนี่ยของมาใหม่อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ครับของมาใหม่ครับคือชุดอัศวิน ทุกคนจะมีหมดแล้วครับแต่ผมยังไม่ใช่นะยังไม่อยากดู อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับอาวุธด้านหลังครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยอาวุธด้านหลัง ส่วนตัวละครคุโระยังไม่มาเลยอ่ะอยากได้มากเลยอ่ะ ถ้าใครมีก็บอกผมด้วยแล้วกันนะผมอยากได้ โอเคครับก็ วิธีสอนเกี่ยวกับระบบเดี๋ยวนะครับ มาเรียนรู้ ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวค่อยเอาไว้สับคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ก็สอนกับระบบพื้นฐานให้กับเทลเลนเนอร์ ก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับแต่วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ รับชมหรือ มาดูคลิปที่ผมอัดเอาไว้นะครับแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ